แค่ไปคุยกับคุณสบันงาต้องยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคะ
หึงเหรอ
เปล่าค่ะ เจ้านี้ขี้ตุ่นะคะ
<laughs> ที่ฉันยิ้มเนี่ย เพราะฉันดีใจ ที่เห็นเธอรักแล้วก็เป็นห่วงเจ้าขวัญล่ามากขนาดนี้ ฉัน ดีใจแทนเจ้าขวัญล่าจริงๆเนี่ย
ก็เจ้าขวัญล่าเป็นเด็กที่น่ารักนี่คะใครๆก็ต้องรักทั้งนั้นละค่ะ
ฉันนึกว่ารักขวัญล่า เพราะรักพ่อสิ
ขอบคุณนะคะ
เธอรู้ไหม ว่าเธอทำผิดต่อฉันไม่มาก
เรื่องอะไรเหรอคะ
ก่อนหน้าที่ฉันจะเจอเธอเนี่ย ฉันเคยคิดว่าฉันอยู่คนเดียวได้บนโลกใบนี้ แต่ตอนนี้ ฉันอยู่ไม่ได้แล้ว ถ้าไม่มีเธอ
แม้ต้องแลกด้วยชีวิตนี้ ก็ตามตายเพื่อเธอก็พร้อมจะทำเสมอ ฉันมีค่าแค่ลมหายใจ เธอได้ให้เธอ ฉันยอม